มะละกอ 3-4 ต้นอยู่ในโคลนเดียวกัน อยู่ในละแวกเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันแย่งแสง ผมก็เลยโน้มต้นนี้ลงมา เอามีดแทงเข้าไปให้มันเป็น4แฉก 6แฉก แล้วก็เอาเชือกมัดมัดมัด แล้วก็บิด บิดแล้วก็โน้มลงมา โน้มมา เพื่อไม่ให้ มันโตขึ้นแล้วมันจะได้ไม่ต้องแย่งแสงกัน แย่งแสงแดดกัน ให้มันห่างกันออกมาหน่อย ส่วนในต้นเล็กนั้นน่าจะโดนมีด เพราะว่ามันไม่เจริญเติบโต มันแคะแกนไปแล้ว อันนี้ก็ทำตาม YouTube นะครับ YouTube เขาพาทำก็ทำเล่นๆไป จริงๆซื้อกินมันก็ง่ายกว่า แต่ว่ามันไม่สนุก ครับทำสนุกสนานกันไปครับ ทำเล่นๆทำเอาความรู้ รอดก็กิน ไม่รอดก็ซื้อเขากิน